สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story นะคะ วันนี้บุ๋มไม่ได้มาคนเดียวนะคะ นี่มาเต็มคันรถเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวสวนดอกนาโนะฮานะกันค่ะ นี่นะคะ พี่หน่อย วันนี้พี่หน่อยนะคะ จะเป็นคนขับรถพาเราไปเที่ยวค่ะ พี่หน่อยจะเป็นคุณครูสอนทำอาหารไทยในซัปโปโรนะคะส่วนด้านหลัง แอนค่ะ นี่
น้องเฟย
น้องเฟย
ดาราหน้าเดิม
สองคนข้างหลังนี้ถ้าใครติดตามคลิปคงจะจำกันได้นะคะสำหรับเชฟร้านอาหารไทย
อันนี้เห็นบ่อยที่สุด
ส่วนน้องเฟยนะคะ มีช่องนะคะ เฟย Channel เป็นช่องเกี่ยวกับ
อืม อืม
แนะนำร้านอาหารใน Hokkaido นะคะ ก็ติดตามน้องกันได้นะคะ
อืม
ตอนนี้ทุกคน ทานขนมรองท้องกันละ
ขนม
เดี๋ยวเราไปดู สวนกันค่ะว่าจะเป็นยังไงใหญ่ไหมสวยไหมนะคะ
โอ้ใส่สี
ถึงแล้วค่ะ
เดียวกันเลย
อันนี้คนเตรียมมา
ไปวิ่งนะคะ
วิ่งที่สวน
กินแล้วก็วิ่งค่ะ อันนี้ใช่ไหมที่แกเก็บไปกินเก็บเกี่ยว
อันนี้เป็น wintercress ผักกาดหนาว และนี่ก็คือทุ่งดอกนาโนะฮานะนะคะ ในหลายพื้นที่อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไปอย่างเช่น คาโนล่า เรพซีด ผักกาดน้ำมัน ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นจะเรียกว่า นาโนะฮานะ ตอนนี้มันกำลังเริ่มออกดอกใช่ไหมคะ พอมันแก่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเมล็ด แล้วเขาเอาเมล็ดมันไปสกัดเป็นน้ำมันคาโนล่าค่ะ ดูนะคะ ต้นใหญ่มาก ก้านมันตอนที่มันเล็กๆนี่ก็กินได้นะคะ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็เอาไป ผัดแกงหรือว่าต้มจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะ สวยไหมคะ เหลืองเต็มหมดเลย นี่ ตอนนี้แต่ละคนกำลัง action
เดี๋ยวเป็นหลักฐานมัดตัว
ตอนนี้ทุกคนพอใจในการดื่มด่ำธรรมชาติ ดอกไม้ที่สวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปิคนิคปาร์ตี้อาหารไทยที่สวนสาธารณะบ้านบุ๋มกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะมีอะไรมากินกันบ้าง จะอร่อยแค่ไหนตามไปดูกันค่ะ
อยากกินพอดีมันมีที่พี่ยังไม่ได้ทอดนะก็เลย
ตอนนี้เราไปเที่ยวกันมาแล้ว ถึงเวลาที่ จะมากินของแซ่บๆกันแล้ว
อ่ะ ถ่ายใช่ไหมอ่ะ เด่นเด่นอ่ะเด่นเด่นเอานี่ซุปขนุนจ้า
โอ้ยจ้าอุ้ยอยากกินข้าวเหนียวมาด้วยมีข้าวเหนียวมาด้วย
เอามา
ข้าวเหนียว
เอานี่เอาจาน
เอาข้าวเหนียวไว้ตรงไหนตรงกลางมา
อาหารเกิดเห็นไหม
อ๋อ ดูนะคะ
ตายตายตาย
วันนี้เรามาปิคนิคกันที่โคเองแถวบ้านบุ๋มเองนะคะ
หรืออย่างนี้แหละ
เอาอย่างนี้เหรอเดี๋ยวมันโดนลมมันแห้ง
ตอนนี้สมาชิกของเราหิวแล้วนะคะเรามาดูอาหารของเราวันนี้กัน
โดนลมมันแห้ง อ่ะ
ลาบเหนือ
ทำให้แบบเหมือน
คนๆก่อนนะเมื่อกี้ใส่อันนั้นไป
ทำให้แบบเหมือนดูเยอะอะ
ดูผักค่ะผักเยอะมาก อันนี้เป็นสะเดาฝรั่งนะคะผักนั่น
นี่ยังมีอีกถุงนึงนะ
อ๋อผักกระดาฝรั่ง
อีกถุง อันนี้เป็นสะเดาฝรั่ง
ตัดขนมปังสังขยาดีกว่าเนาะถุง
นี่ข้าวตอง
เดี๋ยวให้ถ่ายขนมปังสังขยาเลย
วันนี้เรานึ่งข้าวเหนียวมาด้วย อันนี้ตำอะไรตำแตง
ตำแตงตำซั่ว
อุ้ยอันนี้ค่ะอันนี้อยากกินมากซุปขนุน
มันมีแค่นี้ใช่ไหมถ้วย
จ้ะพี่หน่อยมีแค่นี้หมดแล้ว
นี่
ถ้างั้นเราก็
นี่กระลาบอันนี้กุยช่ายอันนี้อะไรเอ่ย
ขนมปัง
อันนี้ไส้กรอกไส้อั่ว
ไส้อั่ว
อันนี้ไส้อั่ว
จ้ะ
บุ๋มขนมปังสังขยา
จ้า
ขนมปังสังขยา
โอ้โห
ถ่ายแล้วเหรอ
อันนี้ฝีมือพี่หน่อยต้องอร่อยแน่นอนเพราะเป็นเชฟนะคะ
ทำไมอร่อยนี่ห้ามด่า
เชฟการันตี
กลับ ไปด่าในใจที่บ้าน
ไอ้ตะเกียบก็มีนะ
เขาตะเกียบ
เอาอันนี้จะไว้ ราดอะไร
เอาไว้นี่แหละถ้าใครได้ใคร
จะเหนียวเดี๋ยวเอาน้ำล้าง ดีนะมีก๊อกอยู่ใกล้ๆ
กินได้ยัง
กินเลยไม่ได้รออะไรกินเลย
หิวหิว
ก็จะรอถ่ายตอนกินอยู่เนี่ย
นี่ไงจะรอชิมกุ้ยช่ายป่า น้ำจิ้ม กุ้ยช่ายปลา
อ๋อขอข้าวเหนียวก่อน
อืม
ตาปลาหมึกนะ
อืม
ฉันใส่ตาปลาหมึก
ให้ที่ปลารสเหรอ
ปลาหมึก
ลาบเหนือ
อืม
แบบนี้
ข้าวเหนียวค่ะ
ซุปบักมี่ค่ะซุปบักมี่ มาเด้อมาเด้อ เนี่ย
ลองชิมที่ชื่อมังมี่ จริงๆพี่เป็นคนอีสานแต่ว่าพี่ไม่ค่อยถนัดอาหารอีสานเท่าไหร่
คนเหนือก็ทำอยู่
แซ่บอยู่
อร่อยนะไปซื้อที่ร้านนั่นแหละร้านเอเชีย
อร่อย
สะเดาถึงดู
แล้วป้า
ขมไหม
ขม
กินได้เหรอ
หนูกินไปละ
ไม่เผ็ด อ่า
อืมอร่อยอร่อย
มันมาทีละอย่าง
เอออร่อยดีบุ๋ม มีอีกไหม เห็นไหม
ถ้าเฟยไม่มาพี่ใส่พริกหมดถุงอันนี้ใส่ครึ่งเดียว
ขอบคุณค่ะ
เผ็ดแต่ว่า
เฟยบอกว่า
รสชาติ balance แล้วก็กินง่าย
ขนาดพี่ว่า
อืม
ไม่เผ็ดก็ยังเผ็ดอยู่
ใช่ไหม
ของพี่บุ๋มเผ็ดกว่า
กินเสร็จก็จะนอนสักตื่น แล้วค่อยกลับ
ก็เป็นแดน ห้องน้ำก็มี
ที่กดน้ำก็มี
นอนคุยกัน
ห้องน้ำที่นี่มี3ห้องนะมีตรงนั้น ตรงนู้นกับตรงนี้
จากที่ทุกคนนะคะกินข้าวกันอิ่มแล้วก็อยากจะนอนหลับสักหนึ่งตื่น
รีแลกซ์
รีแลกซ์วันนี้วันหยุดนะคะดู
ถ้านอน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะโคเองแถวนี้ ข้างหลังเรานะคะจะเป็นดอกทำปุโปะเห็นไหมคะสีเหลืองๆเล็ก
ทอดไข่เจียวเขาก็บอก
ๆเอาไปทอดกับไข่เจียวได้เดี๋ยวผมจะเด็ดดอกให้ดู
ถ่ายท่านอนเนี่ยเหรอ
นี่ถ่ายอยู่ นี่นะคะ
หนักไหมน้องเฟิร์น
อันนี้เอาไปทำอาหารได้นะคะ
ไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกเรา
น่ะ
เอาดอกมันไปทำเหรอคะไข่เจียวอร่อย
ใช่ใบมันกับดอกมัน
เอาไหมเก็บไหมไอใบเนี่ยเหรอ
ใช่เป็นยานะ
จริงเหรอ
ผมชอบภาพเนี้ย
น่าลองน่าลอง
ไหน เออสวยสวยส่งมาให้หนูด้วย
คือเราก็คือไม่เอาเกสรเอาแต่ตัวใบใช่ไหม
จะเด็ดอย่างนี้ก็ได้
นอนแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย
แล้วมันไอ้ที่ขาวๆก็กินได้เหรอ
กินได้หมดแหละ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มีความสุขจัง
จะบอกว่า
อย่าลืมกดติดตามช่อง Hokkaido Story ให้บุ๋มด้วยนะคะ
ชอบกดไลค์ได้กดแชร์